โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มากับลูกซอง Heating นะครับผมก็เป็นลูกซองที่สามารถยิงเป็นเส้นได้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ยิงเป็นโหมดลูกซองได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าโหมดเส้นเนี่ยคือยิงมัมมี่แบบว่ากระเด็นไกลมากนะครับโอเคแต่ว่าตอนนี้คือผมนัวบนตึก และมาแล้วครับผมมัมมี่มาแล้วครับ ตัวล่องหนมาแล้วเอาเพื่อนแตกเรียบร้อยผมขอหนีเลยแล้วกัน แม่งติดทั้งแฟลชติดทั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับเต็มไปหมดเลย ใครแม่งสรรหาปลาขึ้นมาวะ ตอนนี้ขออนุญาตเข้าท่อก่อนเลยแล้วกันนะครับ มาเล่นในท่อดีกว่านะครับ อ่าเพื่อนมีเพื่อนเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวตั้งป้อมหลอดตรงนี้แล้วกันนะครับผม จริงๆลูกซองตัวนี้นะครับผมเคยทำไปเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับเออประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับก็เห็นเขาบอกว่ามันคล้ายๆกับลูกซองใน Overwatch นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นผู้เล่น Overwatch ไงผมก็ไม่รู้ว่ามันกับมันคือปืนอะไรใน Overwatch นะครับ โอเคแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เราจะมา retake อ่าเล่นซ้ำให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้คือมัมมี่มันอยู่ไหนวะ ผมขอหาแป๊บนึงนะ ยิงล่อตีนแป๊บนึงขอเก็บกล่องก่อนแล้วกัน มานี่ตัวหนึ่งเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบ มาดิมึงมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอเคครับเพื่อน ตั้งป้อมครับ รอเลยครับเพื่อนมาแน่มาแน่ มา อืม จัดไปเลยครับ เฮ้ยโอ้โห มาดิขึ้นมาดิโอ้ยเกือบเกือบเกือบมามึงเอฟหมดมึงตายนะครับอย่างนี้ตายเปล่า ตายไหมตายไหม เฮ้ยเอาให้ตายครับ ยิงรัวก็แล้วนะครับ มา reload ส่วนแป๊บนึง ตายวะตายวะขอคิวได้ป่ะเพื่อนตัวนี้ขอได้ไหมผมยิงตั้งนาน นะครับขอเถอะ ขอเถอะนะ เออสวยครับ อย่าล้านผมนะฮะขอร้อง เชิญไปครับอุ้ยมาตัวนึงเพื่อน ช่วยต้าหน่อยช่วยต้าหน่อย เฮ้ยโอ้โห ไม่เฉียดหน้าผมไปเลยเมื่อกี้นะครับ มาดิ ตาย ตายไปสองแล้วโว้ยนะครับ ถือว่าได้ยิงอยู่นะคลิปนี้ละครั้งเฮ้ยเอาแตกเพื่อน เออแตกหมดนะครับ ไม่อยากจะทำแบบนี้เลยนะครับ เห็นใจกับคนร่วมท่อด้วยกันนะครับ แต่เป็นหน้าที่ไงคือต้องตบนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมหาตัวท้ายแป๊บนึงนะ บนสะพานครับทุกคน ไปจุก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 วิ่งชาร์จ ฮึบโอเคแตกเรียบร้อยครับ อ่ายิงไม่ทันยิงไม่โดนผมมาดีนะครับ มาครับเดี๋ยวรอบนี้เราไปเล่นบนตึกแล้วกันนะครับคือเมื่อกี้ผมก็ตั้งใจจะเล่นบนตึกแหละนะครับแต่คือตอนต้นเกมเนี่ยมันนัวไปหน่อยนะครับทำให้ผมต้องย้ายจุดไปเล่นในท่อนะครับ มา รอบนี้หวังว่าจะแบบว่าจะได้เล่น มังนะ โอเคครับมีใครเป็นป่ะแถวนี้เอ้ยมีมีมีนี่ไงตัวละหนครับ มาดิศาสตร์ช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วตามมั้ง โอเคครับขึ้นตึกเลยครับทุกคน บนตึกมีปะไม่มีเนาะ โอเคครับ เฮ้ยกระสุน drop ว่ะ อยู่กระสุน ว่ะเก็บกระสุนแป๊บนึงนะครับ โอเคเฮ้ย เฮ้ยแล้วหลังผมมาปะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยกูแตกจนได้เออ แม่ง what the fuck อะไรกันครับเนี่ย แตกแบบงงๆนะครับมาเดี๋ยวผมแล้วตบคนก่อน เอ้ยโอ้โหแตกเรียบร้อยนะครับ มามามาต่อครับ นี่ไงแตกไปมึง ชอบล่านักนะครับ <laughs> ชอบจริงนะครับพวกข้าวแบบเดินมายิงมัมมี่นะครับ ไงดีตัวนี้ว่าไงตัวนี้ว่าไงดีนะครับ เอ้าดูอย่างนี้เสร็จผมดีเรียบร้อยโอ้โหแล้วแบบว่าห้องนี้รู้สึกว่ามันจะโนดูดปะ มันโนดูดนะครับโดนด่าพ่อด่าแม่ผมไม่รู้ด้วยนะครับผม เออผมเห็น timing มันดีไงผมเลยเข้าไปตบนะครับ ผมว่าเดี๋ยวแม่งพิมพ์ด่าได้เลยนะครับ เออแต่ว่าตัวท้ายน่าจะอยู่ในท่อ ไปครับ นี่ไงพูดจะไม่ได้ขัดคำครับ ช่องแชทพิมพ์ด่าแล้วครับ <laughs> โอเคครับหมดแล้วครับผม ก็ผมแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากมีปัญหานะครับผมว่าแนะนำว่าให้เล่นตามกฎห้องดีกว่านะครับคือแบบว่ามันก็จะโดนด่าอะไรประมาณนี้นะครับคือแบบนะห้องมันก็แบบว่าเขียนกฎไว้ชัดเจนเนาะนะครับ แล้วก็เออเนี่ยผมอยู่ในท่อ แล้วตอนเนี้ย โดนไอ้นี่มันเป็นปะวะ เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดไปเพื่อนขึ้นท่อเลยครับตรงนี้ไม่มีใครเป็นครับปลอดภัยครับ ชาร์จไปนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ยาวๆได้เลยนะตรงนี้นะครับ อ่ะ รอมัมมี่มาอย่างเดียวนะครับ ลุยครับผม มันต้องใช้สูตรเดิมมาแบบว่าพิมพ์ว่าท่อเหงาอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวค่อยแบบว่าถ้าแบบว่ากลางๆเกมค่อยพิมพ์แล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้มาแล้วอุ้ยอุ้ยเพื่อนโดนตบไม่ตายได้ไงวะ อุ้ย อะไรอะเลือดเยอะหรอ น่าผมว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ปืนบ้างนะครับไม่น่าจะเลือดเยอะก็น่ามีส่วนแต่ว่าเอฟเฟกต์ปืนมันเมื่อกี้นะครับ ผมรู้สึกว่าตอนโดนตบมันแบบมันมีเอฟเฟกต์แบบว่าไฟล้อมตัวอยู่ มันเป็นเอฟเฟกต์ของปืนที่เขาถืออยู่นะครับ โอเคเนาะ อืมผมว่าแล้วทำไมเอาปืนตัวนั้นมาเล่น คือมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ แต่คือมัมมี่มาตบทีเดียวไม่ตายนี่เองนะครับโอเค มาเลยรอเลยนะครับ มาแล้วอุ้ยโอ้โห ผมเมออยู่เอ้าแตกเรียบร้อย เอาดิอัดเลยนะครับ เออ มามามึงมามึงมา อัดไปนะครับป๊อกป๊อกเฮ้ย reload แป๊บนึงป๊อกป๊อกป๊อกมาครับผมว่าต้องได้ skill แหละนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนช่วยยิงหน่อยนะเพื่อน <laughs> สวย มาดิตายครับ ข้างหลัง ข้างหลังช่วยยิงหน่อยเอ้าไอ้เหี้ยหายโอ้โหเพื่อนแม่งโดนก่อนผมอีกโอ้โห ไม่โดดไม่บอกกันเลยนะครับ โอเคครับมาครับ อยู่ตรงนี้ก็ได้มามามาช่วยต้านนะครับน่าจะรอดอยู่ โอเคครับโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปฝั่งนู้นก็มาโอ้โหฝั่งนี้ก็มาครับไม่ไม่น่ารอดว่ะคลิปนี้ผมบอกเลย โอ้แตกเรียบร้อยโอ้โหหมดแก๊ง <laughs> โอ้ยไม่เยอะจังวะไอ้เชี่ย นะครับตอนนี้ตัวหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวไล่ตบก่อน ปึ๊บ เอ้ยโอ้โห หันหน้าตามไม่ทัน นะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดนะ นะครับ ไปเพื่อนเอาให้ตายสวย ลุมกินมันนะครับ ตัวท้ายตัวนี้อยู่ไหนน่าจะในโกดังปะ ขึ้นไปหามันกันนะครับ มาดิ มาดิโดนนะโดนนะโดนนะ ไม่น่ารอดโอเค แตกแตกเถอะ โอ้โหผมแตก โอเคครับไม่รอดแล้วผมเรียบร้อยครับ โอเคครับเดี๋ยวรอบนี้เราก็เล่นในท่อเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะแบบว่าเล่นในท่อทุกวินละนะครับ คือเล่นรอบนอกผมว่ามันแบบว่ายิงยากมากนะครับคือที่มันกว้างไงลูกซองตัวนี้มันแบบว่าไม่ได้ยิงรัวขนาดนั้นนะครับ โอเคมา อ๋อแล้วผมเป็นดัมมี่นะครับ มีใครอยู่ในท่อไหมนี่ไงเจอเหยื่อแล้วเอ้า โอ้โหผีเห็นผีอีกแล้วนะครับ ไป หาตัวตบแป๊บในนี้มีไหมไม่มีนะครับ นี่ครับ ได้ตบสักครู่ครับตัวฟรีตัวหนึ่งสวย อืมหวานปากนะครับเห็นตัวฟรีนี่ยิ้มกลิ่มนะฮะข้างบนตึกล่วงลงมานะครับมาคุยกันข้างล่างนะครับ ได้ไหมได้แหละได้แหละขอตัวนี้ขอเออสวย อืมอย่างน้อยก่อนตายเอาสักตัวหนึ่งนะครับ มามามาระเบิดล่วง แตกครับประมาทนะครับอย่างนี้เรียกประมาทนะครับผม โอเคครับ โอ้โหไล่ตบแบบเดียวคือหมดหมดห้องแล้วนะครับ โอเคสะพานมีไหมสะพานไม่มีแล้วครับ อ่า หมดยังหมดตึกน่าจะหมดแล้วใช่ปะเออหมดแล้วแหละนะครับเพื่อนแม่งวิ่งเล่นเป็นว่าเล่นละนะครับ โอเคครับตัวท้ายครับผม ในโกดังมั้งนะครับเดี๋ยววิ่งหาดูก่อนนะครับ อืมนี่ไงแตกแล้วครับเรียบร้อยโอ้โหไวมากนะครับตอนนี้ ไปครับมุ่งเข้าท่อเลยครับไม่ไปที่อื่นแล้วนะครับมา ขอแบบว่ามีเพื่อนสักคนสองคนเล่นกับผมอะผมว่าน่าจะรอดยันท้ายเกมได้นะครับโอเคคนที่เขาออกท่อเราไปเขาก่อน โอเคครับไป มีใครมาเล่นกับผมไหมในท่อเนี่ยนะครับ อุ้ย เสียงมัมมี่ในโกดังมีครับใต้ตีนผมเลยนะครับทุกคน นะครับโอเค มาครับเดี๋ยวยืนตรงนี้ผมหวังว่าจะแบบว่าไม่มีตัวผีเปรตปาระเบิดแล้วผมร่วงนะ ไม่เอานะครับอย่างนั้น โอเคครับ รอเลยนะครับผม พิมพ์ไปครับท่อเหงานะครับ <laughs> เฮ้ยจะมีเหยื่อติดกลับไหมนะครับ รอชมนะครับรอชมทุกคน อืม แตกรัวๆครับ มายัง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 มัมมี่นะครับรออยู่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปครับอัดไปครับ เออมาดิมาดิ เอฟไม่ถึงอย่างนี้ผมอัดรัวให้นะเพื่อนเออสวย นะครับผัดกันยิงนะครับ ระเบิดไป โอเคครับตายหนึ่งครับสวย โอเคครับ ใจหนึ่งก็แบบว่าระแวงหลังนะครับแต่เราโฟกัสข้างหน้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวอัดไป มาแล้ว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  เออมาดิ ใกล้ตายแล้วนะครับฟาโลใกล้ตายแล้วผมว่านะอัดไปเลยนะครับ ผมมาสองตัวแล้วว่ะ อู้เยอะมากครับทุกคนตอนนี้นะครับ แม่งสามสี่ตัวแล้วปะเนี่ยนะครับ เราสนแป๊บนึงมาต่อนะครับ เฮ้ยโอ้โห ข้างหน้ามันเกือบแตกนะครับเมื่อกี้ ดวงมันแข็งจังวะ <laughs> ไอ้คนข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ แม่ง มัมมี่แม่งวิ่งเข้ามาสามสี่รอบเลยนะครับแม่งรอดอยู่ตลอดเลยนะครับ เออ มามามามึงมามึงมา โอเคครับอัดไปครับ ขอตะคิวนึงสวย เสร็จไปครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ reload กระสุนให้พร้อมนะครับผมว่ายังไงก็ต้องบู๊แหลกแน่นอนนะครับ อืมอืมมาดิวิ่งเข้ามาดิ ตายไปอีกหนึ่งครับ จัดไปสามคิวแล้วครับผม ห้าสิบวิครับผม รอดไหมมาดูกันนะครับ ก็ก็ค่อยๆเคาะไปแล้วกันนะครับกระสุนจะหมดละนะครับ มา รอเลยครับเหลือสองคนแล้วปะเนี่ยนะครับน่าใช่นะน่าจะเหลือสองคนบนท่อแล้วนะครับ มาเลยละครั้งเฮ้ยโอ้โห ดีนะหันมาทันนะครับ <laughs> เกือบแตก ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยเว้ยนะครับรอบนี้ไม่พลาดครับผม มาอัดไปครับยี่สิบวิครับผมกระสุนกับยี่สิบหกนัดยี่สิบสี่นัดจะรอดไหม มาดูกันนะครับโอ้ยมาแล้ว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 อุ้ยระฆังมาอีกแล้วเหรอ โอ้แตกอย่างนี้ผมไม่น่ารอดโอ้โหเรียบร้อยครับ แม่งเอ้ยจะรอดอยู่แล้วนะครับ มาครับเล่นท่อเหมือนเดิมครับ อยู่กับคนคนเดิมนะครับผม แล้วก็เพิ่มมาอีกคนหนึ่งก็มีข้างหน้าอีกคนหนึ่งปะ นี่ไงนะครับมันใช้ปืนอะไรวะเดี๋ยวผมเดินไปดูหน่อย ปืนไฟเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะอุ่นใจในระดับหนึ่งนะครับมีปืนไฟช่วยด้วยนะครับ เพื่อน มองไปเลยนะครับ มองหน้าเอ้ยเอาชิบหายผมสับปืนไม่ได้แตกโอ้โหเรียบร้อยหมดหมดแก๊งครับอย่างนี้ ขอโทษนะเพื่อน โอ้โห ไม่อยากทำแบบนี้เลยนะครับ <laughs> เราก็เล่นด้วยกันมาตั้งนานนะครับผม โอเคแต่แบบ โอ้โห เผลอแป๊บเดียวคือมันมีแม่งชนข้างหน้าเราแล้วนะครับ สองตัวท้ายอยู่บนตึกครับผม เดี๋ยวเราไปตายเอาตัวการเดียนมาดีกว่านะครับ นะ เพราะตัวผีเปรตคงแบบว่ายัดไม่ถึงนะครับซีรูมันแรงมากนะครับ ในตัวการเดียนมาแล้ว เปิดโล่ไปเลยนะครับ ยิงไม่เข้าแน่นอน มึงยิงไม่เข้าแน่นอนนะครับ ตายมึง ตายไหม ตายเถอะนะครับขอร้อง มาดิ โอ้ยโอ้ยฟันฟันไม่โดนวะ โอเคแตกครับเรียบร้อยครับ ตัวสุดท้ายครับผม บนตึกครับ จัดเลยครับ จัดเลย โอเคครับผม แตกครับ โอเคครับ คลิปนี้ยังไงผมขอไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ